ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็กลับมากับ Acapital อีกแล้ว วันนี้มาเจอกันกับรายการ
แตกกว่าแตก
แตกลิสนะครับ วันนี้เป็นการเจอกันไม่สิ เป็น deck list ของไรเทตามคำเรียกร้องนะ สายไฮบริดนะครับ เราจะเริ่มเลยแล้วกันนะสำหรับนี้เป็น deck ของน้องมิกกี้แมนนะ โดย buddy ก็เป็นตัวเก่านะ โอเค เรามาเริ่มที่
ทุกของใหม่ต้องใส่ตัวนี้
ตัวนี้ เราก็รู้อยู่แล้วนะว่ามัน ชื่ออะไรนะมันทำอะไรได้หลักๆก็คือเราเอาตัวนี้มาเนี่ยเพื่อที่จะมาโม่กองใช่ไหมเพื่อที่จะว่าในช่อง drop เนี่ยมีตาม cost ของDX ใช้ใช่ไหม
หรือเล่นไอ้นี้ก่อนก็ได้
แล้วก็ กัดกันหรือเราก็สามารถที่จะคิดว่าเราจะ combo กับ มังกรกาโอได้ไหมนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญเลยนะ มันอาจจะจ่ายแพงนะ3 gauge นะแต่มันก็ได้สิ่งที่คุ้มค่ากลับมาเหมือนกันนะครับโอเค
ได้เทมขึ้นมือด้วยหนึ่งใบ
ใช่ได้เทมขึ้นมือ
ทริปเปิลไอแท็ก
ใบต่อไปเลยละกัน
โอ้โห
เป็นตัว basic ธรรมดาเลยนะที่เดี๋ยวนี้ต้องใส่กันคือ Overthrow นะ ตัวนี้ก็เอามา combo กันกับมังกรกาโอนะ เพื่อที่จะทำให้ ใช้ Overthrow ได้ง่ายขึ้นนะ และสามารถใช้ได้ 2 ครั้งนะ โอเค ใบถัดไปกันเลย โอเคเป็น buddy นะครับ buddy ของคุณมิกกี้แมนนี่ก็รู้อยู่แล้วนะว่า overturn ลุกหมดใช่ไหมโอเค
ใส่สามใบพอนะ
ใส่ 3 นะ เป็นคนใจกล้าน่าดูเลยนะว่าใส่ buddy ไป
ที่ตัวใส่สาม
3 ใบ นะครับ โอเคใบถัดไปก็เป็นดัม overturn นะ ใบนี้ก็เอามาเพื่อให้มันครบตามเงื่อนไขนะ แต่ถ้าในกรณีฉุกเฉินก็สามารถใช้เล่นได้นะ เพราะลิงก์กับผู้เล่น แล้วบวกเพิ่มอีก
สองกิ
2 คลิก
ห้ามเคาน์เตอร์
และห้ามเคาน์เตอร์ด้วยนะ มีคนตายมาเยอะแล้วนะกับ combo นี้นะโอเค
แล้วก็เมื่อโจมตีเมื่อตกกันหมด
เมื่ อจบไม่หมายถึงเมื่อมีการ์ดต่อสู้กับมันก็ลบเทคนะ ตลอดนะที่ตัวไหนมาตีสู้นะ มี soulguard ตีไป ride soulguard นะ เหมือน skill เดบิออสนะไอออกอะไรนะออกคอซอสใช่ไหม
ใช่
ตีมาแล้วก็ skill ว่ากินใช่ไหมก็คือต้องตีเสร็จก่อนนะ ตีเสร็จปุ๊บจบปุ๊บกินได้เพราะ skill กลับมาแต่ตอนที่ชี้เป้าเราจะตีน่ะ เทคหายนะ เหมือนอย่างเช่นRC ใช่ไหม RC ตีมา โดนชี้เป้าแล้วเกิดคุณมิกใส่ counter attack นะ ให้โดน RC หรืออะไรก็ตามที่เป็นการระเบิด RC ณตอนนั้น มันจะไม่ได้หาดาบเลยนะ เพราะว่าโดนลบเทคไปนะครับ โอเคใบถัดไปเป็น อะไรเนี่ยครับ คุณมิก
เบาดราก้อน
เบลดากอน overturn นะไอใบนี้ก็ skill overturn โคตร สุดๆเลยนะ
พูดไก่
โคตรไก่ <laughs> มันก็เก่งในมังกรสุริยันนะ แต่ว่าถ้ามาอยู่ในนี้มันก็อาจจะทำอะไรไม่ได้นะครับ
ใช่ว่าเก่งนะมังกรทุเรียน
ก็มาตัวนี้มาตีได้ gauge นะ แล้วบวก 5,000 ให้ตัวใดตัวหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ overturn นะ ก็สามารถเจ็บ1 life เพื่อ call Impact Mon
โดยจ่ายคอร์ส
โดยจ่าย cost อีกจากใน drop นะครับ
เฮ้ยแต่กองดิ
เอาจากในกองพูดผิดจากในกองนะ ซึ่ง deck นี้ไม่ใส่ Impact Mon นะครับ โอเคใบถัดไปเลย ก็เป็นของเก่าจากชุด X CBT นะ
คอมโบได้หลายตัวเลย
ตัวนี้สามารถ combo ได้เยอะนะอาจจะลุก DX หรือจะลุกกับ
ตัวนี้ก็ได้
ใช่
เหมือนลูกฟรีอะ
ลุกฟรี1ตัวเลยนะก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้1ตัวเลยนะครับโอเคใบถัดไปเลย
ใบสามัญประจำบ้าน
ใบประจำบ้านเลยนะใบนี้ก็เป็นโกบุชนะครับ skill ก็รู้กันอยู่แล้วนะว่ามี
ใส่ฟรีมัน
กองทัพลงมาใช่ไหมบนสนามใบอื่นลงมาก็ได้ชาร์จจั่วนะกองทัพนะไม่ใช่ dragon นะโอเค เอาใบถัดไปเลยใบใหม่เป็น มังกรกาโอนะครับใช้ง่ายมากนะก็ skill เหมือนกับ overthrow ทุกอย่างเลยใช่ไหมแต่
ใช้ได้แค่2 ครั้ง
ใช้ได้แค่2ครั้งนะอันนี้ยังไม่มั่นใจนะว่าตัวนี้ตัวเดียวใช้ได้2ทีหรือตัวละทีนะโอเคเดี๋ยวจะหาคำตอบมาให้นะครับแต่ว่าตัวนี้ถือว่าเก่งใช้ได้เลย
แม่งโดนเลีย มีดับเบิลแท็กตัวนี่
โอเคใบถัดไปเลย
ซัฟเฟีย
เป็นสเฟียเป็นของฟาร์มที่ยังหลงเหลืออยู่นะต่อให้เปลี่ยน list ยังไงใบนี้ก็ยังอยู่นะครับก็ลงมาถ้าเห็น world อื่นชาร์จจั่ว life ใช่ไหมชาร์จ life จั่วประมาณนั้นโอเค อ่ะใบถัดไปเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงเป็น โทโมชินนะโทโมชิน เราก็รู้อยู่แล้วกองทัพใบอื่นเข้ามานะ ก็เปิด3ใบนะเลือก1ใบที่เหลือเข้าใต้กองนะ โอเค
ข้างข้าวสีเหลือง
ใบถัดไปเลยก็ค้างคาวสีเหลืองนะ skill ก็คือเข้ามาถ้าเห็น world อื่นใช่ไหม เราก็ ทิ้ง
ไม่เห็นกองทัพหนึ่งใบ
เห็นกองทัพใบอื่นนะก็ทิ้ง1นะได้ชาร์จจั่วใช่ไหมโอเคเอามาช่วยเติมมือนะครับแล้วก็เป็นปราสาททรายอันนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะว่าเอามาลด3
ปราสาททราย
damage นะ
เอามากันขึ้นมือ
แถมก็การยกได้ด้วยโอเค ใบถัดไปเลย
ใส่2 ใบ
กลับมาใส่เพราะว่าเราเอามาใช้ในการ combo นะอาจจะเอาไว้หา มังกรกาโอนะจากเทคของ บัตฟิวเจอร์คลอสใช่ไหม เขาเอามังกรกาโอลงแต่เรามีใบนี้อยู่เราก็สามารถขุดมันมาเท่ากับว่าได้ของนะถือว่าเก่งใช้ได้เลยนะมันไม่ได้บอกว่า อะไรนะมังกรกาโอมันนับเป็นไซส์หนึ่งนะถึงมันจะเป็นตัวสวม แล้วคอนไฟก็ตามนะครับโอเค
ใส่ใบเดียว
ใบถัดไปใบเดียว
เย่
นะ เป็นจากการที่มีจ่าย2 life นะแล้วขุดกองทัพจากใน drop zone ใช่ไหมโดยจ่าย cost นะก็ถือว่าเอามาใช้ในการเติมเกมที่ขาดหายไปได้เยอะนะครับ
ได้ใจไลท์ด้วย
แต่ life ก็ใช่ที่สำคัญคือได้จ่าย life นะเพราะว่าการจะปลดปล่อย DX ได้เนี่ยต้อง life ถึงนะเท่าไหร่นะ4ไหม ต่อไปเป็นกำหมัดชกพวกตีนะก็
เจ้าพวกตี
อันนี้ก็รู้กันอยู่แล้ว skill ก็คือได้1 gauge 1 life ใช่ไหมแล้วถ้ามี3 world ใช่ไหมก็จะได้หยิบ1 ใบขึ้นมือ
ขุดหนึ่งใบ
ซึ่ง deck นี้นะเป็น deck hybrid นะโอกาสที่จะ6ก็ค่อนข้างต่ำหลักๆก็คือแค่หยิบได้ก็ถือว่าบุญแล้วนะครับ
ดีแล้วโคตรดีเลย
ใบต่อไปเป็นการ์ดกันสุด basic ก็เป็นไหประทับอัศนีนะก็เป็นการ์ดกันธรรมดานะแต่จุดประสงค์ก็คือมันเป็นต่าง world นะโอเค ใบถัดไปเลยไม่รอช้า
ใบเก่งใบเก่ง
ก็ เป็นใบเก่งอีกใบหนึ่งนะ เนื่องจาก deck นี้เป็น deck hybrid นะ ใส่ทั้งเบลดรัมและบัสนะทำให้ใบนี้มีประสิทธิภาพนะ ก็คือใบนี้ ไม่รับความเสียหายนะ ไม่ว่าจะปาหอก 20 คลิหรืออะไรก็ตามแต่ไม่รับทั้งนั้นนะ ถึงแม้เขาจะตี1 damage ก็สามารถกันได้นะ สุดยอดจริง
ไม่มีความเสียหายอย่างนั้นเหรอ
ๆ ใช่ไม่รับนะ ไม่ลดนะไม่รับ
มันใส่สามเลยกลับมาใส่นี่
ถัดไปโอ้ เป็นใบของชุด 03 XBT 03 นะใบนี้ชาร์จ3 gauge นะ เนื่องจาก deck นี้ใช้ gauge จำนวนมากนะครับ จึงจำเป็นต้อง นำมันมาใช้เพิ่มนะ
จะเอาอะไรก็ได้เอาเกรดก็ได้
โอเค
เอามา
ใบต่อไป
เพิ่มเกรดก็ได้
ก็ใบเหมือนกันเลย ก็ได้2 gauge หรือจะเอา2จั่วตอนที่ life ถึงใช่ไหม
เอาเพิ่มเลย
ถ้า life ถึงก็จะได้2จั่วนะ
เย่
โอเค ใบถัดไปเลยไม่รอช้า
ใส่สามลดไปใบเดียว
ถัดมาเป็นโล่นะ โล่บัตก็ใส่ไป3ใบนะ เพราะว่า แรงรับก็ถือว่า
จะได้
ใช้ได้อยู่แล้วนะ แต่ว่าก็ต้องดูว่ามันสำคัญมากน้อยขนาดไหนจริงๆ ทุกคนถ้าจัด deck ก็ อย่าลืมใส่ใบนี้นะ มันเป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งเลยนะ โอเคใบถัดไปเลย
ผมไม่ใส่บัตรได้ยิงแล้วอะ
โอเค ใบนี้ก็ basic เหมือนกันนะ คือใบได้มือเพื่อนมีบอร์ดเต็มอะไรอย่างเงี้ย เราก็เคลียร์บอร์ดได้นะ เพื่อได้จั่วตามนั้นนะ แต่ปัญหาคือ2 gauge นั้น เราเอามาทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะ ก็จำเป็นต้องใส่ใบชาร์จ3 gauge เพื่อเอามา ทำให้ combo นี้มันสมบูรณ์นะครับ โอเค ใบต่อไป
กูแมมโบเลี้ย
โอเค เป็นใบเซตประจำ deck นี้นะ ก็คือ Dragon Memorial นะ ก็ง่ายๆเลยตัวนี้ทำให้ลงอะไรนะลง
ถ้ามีบัตในช่องขวาเบากับดำในช่องซ้ายลดลงหนึ่งบังคับด้วยนะ
บัตขวา บังคับนะ บัตต้องขวาเท่านั้นนะ และเบากับดำในช่องซ้ายใช่ไหม จะลดไซส์ลงนะ ก็คือยืน2ตัวได้นั่นเองนะ
แล้วก็ซ้ายขวาบวก Defense Power 3ได้กี่ใบก็ได้
ซ้ายขวาบวก defense หน้าหลัง 3,000 เซตกี่ใบก็ได้ด้วย โอ้ แข็งแกร่งจริงๆ
อุโนใช้ยากไปหน่อย
ต่อไปเป็นอูโนนะ อูโนใช้ยากไปหน่อยนะ แต่ก็กำลังคิดอยู่ว่า list อาจจะเปลี่ยนไปนะ แต่ว่าหลักๆก็คือตามนี้ แต่ทุกคนก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้นะ ถัดมาก็เป็น3ทหารเสือ นะ เราตั้งชื่อกันเอง ก็เราก็รู้อยู่แล้วได้3 gauge 3 life ตามจำนวนวัวที่ต่างกันบนสนามนะ ใบนี้ใบหาของ
ส่วนใหญ่ก็เอาแค่เกรดเดียวเจ้าเวอร์
ต่อไป อะไรครับ
DX
เป็น
DX
Dragon Force Future Force DX นะ โอเค ก็รู้อยู่แล้วว่าเปลี่ยนได้ต่อเมื่อมี life 4หรือต่ำกว่าใช่ไหม และมี บาว
ดำ
ดำ
รัดในสนามหรือช่องดับ
บัต ในสนามหรือ drop นะ ก็ติดง่ายไม่จ่ายคอร์ส
คิวเก่ง
โอเค
มีดับเบิลได้ใส่
มี double ด้วยนะ
5 ขี
5 คีมีแผ่นไหม
แล้วก็ถ้ามีแผ่นแล้วก็ถ้ามีบัดดี้ในสนามไม้ตายกับมอนเตอร์ใบอื่นเกรดลดลง2
นั่นแหละคือจุดที่จะทำให้ปลาหอกได้ง่ายขึ้นนะ ต่อไปก็เป็น X Tempest นะ
ยังไม่ใส่
ก็ใส่มา3นะ ก็เอามาใช้ เพราะว่ามันอาจจะใช้ง่ายขึ้นนะ ก็ทำให้เราสามารถปิดเกมใน life ที่ขาดได้ เร็วขึ้นนะ
เว็บมันจะดูลดลงจากของที่แล้วไหม
ใช่ จะดูลดลงไปนะ แต่ว่าก็แรงขึ้นนะ หลักๆ combo ของ deck นี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากก็คือยืน Future Cross ให้ได้ แล้วก็เราทำการ เขาเรียกว่าไงอ่ะนำตัวเล่นลง drop นะดูจากมือที่จั่วขึ้นมานะ ว่ามือเราเนี่ยได้ตัวไหนนะถ้าเกิดเราได้มังกรกาโอ เราก็อาจจะเล่นมังกรกาโอว่า ตัวนี้ถ้าเล่นถ้ามีมังกรกาโอในมือเราก็อาจจะเอาโอโทลงเพื่อเตรียมใช้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเราก็อาจจะกลับไปเล่น DX แล้วก็เตรียมรับเพื่อให้ life ถึงก็ได้นะ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากรอดู list มังกรดำก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Acapital ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ